สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้ประเทศไทยของเรานั้นมีความหลากหลาย และก็น่าสนใจมากๆ ก็คือเรื่องของวัฒนธรรมพื้นบ้านนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำน้ำพริกข่าค่ะ ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านของทางเหนือนั่นเองค่ะ ส่วนผสมนะคะมีอยู่ด้านหน้านี้เลยค่ะ อย่างแรกค่ะน้ำพริกข่าก็ต้องมีข่าค่ะ ซึ่งเราใช้เป็นข่าที่ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ กระเทียมค่ะ พริกแห้งค่ะ เกลือ น้ำปลาแล้วก็วันนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยน้ำพริกข่าจะมีส่วนผสมแค่นี้ แต่ว่าเราค่ะจะมาเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ เพิ่มความอร่อยให้กับเมนูนี้ด้วยนี่เลยค่ะ ทูน่าในน้ำแร่นะคะ โอเคค่ะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมมีน้ำพริกแล้วก็ต้องมีเครื่องเคียงนะคะ วันนี้เราก็จะทานกับผักที่มีประโยชน์กับร่างกายของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยอดฟักแม้ว ฟักแม้ว ฟักทอง แครอท เห็ด แล้วก็มะเขือม่วงนั่นเองค่ะ โอเคค่ะเริ่มต้นกันก่อนเลยค่ะ ที่สูตรของน้ำพริกข่าค่ะ ซึ่งน้ำพริกข่านั้นนะคะ คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปเราก็ต้องใช้ข่านั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ หั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาซอยเป็นแว่นค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ในระหว่างนี้ค่ะ คุณผู้ชมที่เรารอนะคะ ข่าของเราค่ะ เราก็จะมาทำตัวของปลาทูน่านั่นเองค่ะ ก็บีบเอาน้ำออกก่อนนะคะ เปิดไฟไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาทูน่าไปคั่วกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้กระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ มาค่ะ คั่วทูน่ากันค่ะ นี่ค่ะ เราใช้เป็นทูน่าในน้ำแร่นะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าเราเนี่ยจะมาคั่วทูน่าก็ไม่ต้องใส่น้ำมันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ คุณว่าการที่เราทานปลาเนี่ยมันก็มีประโยชน์ค่ะ ยิ่งถ้าได้ทานกับน้ำพริกด้วยก็จะยิ่งดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ คุณผู้ชม เจ้าปลาทูน่าเนี่ยค่ะ สะดวกมากๆเลยค่ะ สามารถซื้อมาเก็บไว้ได้นะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ เป็นปลาทะเลที่มีโปรตีนสูงมากค่ะ แล้วก็มีไขมันน้อยมากค่ะ ใครที่กำลังไดเอทอยากจะรักษาหุ่นลดน้ำหนักรักษาสุขภาพนะคะ ทูน่าเนี่ยช่วยได้ค่ะ เพราะว่าทานแล้วก็อิ่มท้อง แถมยังมีเจ้าโอเมก้าสามด้วยค่ะ ซึ่งเจ้าโอเมก้าสามนะคะ คุณผู้ชมมีความพิเศษมากค่ะ เขาจะช่วยทำให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเสื่อมต่างๆได้หลายอย่างมาก ทั้งโรคหัวใจ โรคอัลไซเมอร์นะคะ โรคสายตา แล้วก็โรคหลอดเลือดอีกด้วยนะคะ คุณผู้ชม เรียกได้ว่าทูน่าเนี่ยเป็นปลาที่ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับทูน่าค่ะ แล้วก็ข่าด้วยค่ะ ใส่ไว้ก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าทูน่าเนี่ยสามารถเอามาทำอาหารได้หลายอย่างมากค่ะ พอเอามาคั่วปุ๊บนะคะ ก็น่าทานไปอีกแบบนึงค่ะ พริกแห้งนะคะที่เราก็จะมาคั่วก่อนค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนที่จะค่อนข้างทำให้เราเนี่ยไอได้ง่ายค่ะ ใครที่รู้ตัวว่าแพ้นะคะ ก็พยายามค่ะเปิดหน้าต่างอยู่ในที่ที่ระบายอากาศเยอะๆค่ะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้นะคะพริกเริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เป็นสีดำนะคะ ซึ่งการที่พริกเป็นสีดำเนี่ยค่ะ มันจะมีกลิ่นที่หอมฉุนค่ะ คั่วพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คั่วจนพริกนะคะ มีสีดำแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม พักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็จะเอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ มาตำให้เข้ากันค่ะ จะมาตำน้ำพริกกันนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชม เริ่มจากพริกค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ โขลกนะคะให้พริกแห้งแหลกก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะคุณผู้ชม น้ำพริกข่าก็ต้องมีข่านะคะ แล้วก็มีกระเทียมด้วยค่ะ โอเคค่ะ ในระหว่างที่เราตำน้ำพริกอยู่นะคะ คุณผู้ชมก็นี่เลยค่ะ เราจะมานึ่งผักไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะเป็นผักสุขภาพทั้งนั้นค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนึ่งไว้นะคะ จนสุกค่ะ มาตำน้ำพริกกันต่อดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมใกล้แล้วค่ะ เห็นสีแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ปลาทูน่าลงไปด้วยค่ะ นี้ตักเก็บไว้ก่อนนะคะ จำได้ไหมคะ ปลาทูน่าที่เราคั่วไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โขลกนะคะให้เข้ากันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ถ้าสังเกตดูเนี่ยกูเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำพริกข่าทั้งหมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้ำพริกข่าทูน่านะคะ ซึ่งก็จะเป็นน้ำพริกที่มีลักษณะแห้งๆแบบนี้แหละค่ะ เหมือนกับน้ำพริกนรกนั่นเองค่ะ ว่าแล้วก็เดี๋ยวมาจัดจานทานข้าวกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ผักเครื่องเคียงของเราน่าทานมากๆเลยค่ะ ทีนี้ค่ะ เป็นน้ำพริกข่านะคะ สไตล์รายการกู๊ดเดย์ที่เราคิดค้นขึ้นมาเองเลยค่ะ น้ำพริกข่าทูน่านะคะ ทานกับเครื่องเคียงเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองไปทานดูได้นะคะ และวันนี้ค่ะเราก็ต้องขอขอบคุณทั้งข้อมูลแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จาก Select Tuna ในเครือ ที ยู เอฟ ค่ะ และช่วงหน้าคุณผู้ชมคะยังมีสิ่งที่น่าสนใจรอคอยคุณผู้ชมอยู่ อย่าลืมติดตามชมนะคะ